<laughs> น่าประหลาด ช่างเป็นภาพที่หายาก พระเจ้าอาชาติศัตรู ที่เคยชอบนั่งนอนเสพสุขอยู่ในห้อง กลับนั่งสมาธิ ช่างอัศจรรย์ ข้ายังห่างไกลจากสมาธิ แค่พยายามทำจิตใจให้สงบ แล้วไง ได้ความสงบไหม เจ้าจะสงบได้ยังไง ในเมื่อคนที่แย่งความสงบเจ้าไปยังมีชีวิตอยู่ ไม่แปลกหรอกที่เจ้าจะร้อนรนเจ้าหมายถึงพุทธะเหรอไม่งั้นจะเป็นใคร ครั้งนี้ข้าน่ะคิดแผนการมาเป็นอย่างดี เจ้าจงมอบกองทัพให้ข้า แล้วเราจะได้เห็นกัน เจ้าจะทำอะไร ครั้งนี้ไม่ใช่แค่พุทธะ แต่ทั้งสำนักของเขาจะต้องพินาศ ด้วยกองทัพของเจ้าพวกเขา เจ้าจะไม่ได้กองทัพของข้าหรอกเทวทัต ทำไมและจำไว้ว่า ไม่ว่าเจ้าหรือใคร หากคิดร้ายต่อพุทธะหรือสำนักของเขาแล้วล่ะก็ จะต้องเป็นศัตรูกับข้า ทั้งชีวิตข้าทำบาปเพราะตาบอด ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อความผิดมาถึงขีดจำกัด ข้ารู้สึกเหมือนกำลังจะหลุดพ้น พุทธะไม่เพียงให้อภัยข้าแต่ยังชี้ทาง ให้ข้าเดินตามไป และให้ข้าให้อภัยตัวเอง ข้าจะเดินตามศาสนา ไปตลอดชีวิตของข้า เขามันจอมปลอม พุทธะเป็นผู้รู้แจ้ง เห็นจริง เรื่องศาสนาพุทธ เขาคือเพชรแท้ที่หายากประวัติศาสตร์กำลังตามบี้เรา เราจะต้องล้มหายไป ชื่อของเราจะหายไปจากประวัติศาสตร์ แต่คำสอนของพุทธะ จะส่องแสงสว่าง ในโลกนี้เสมอ ถึงจะช้า ก็ดีกว่าไม่ทำเลย ข้าอยากที่จะเป็น สาวกของพุทธเจ้ามันคนทรยศ ในนามของมิตรภาพเจ้าหลอกข้ามาตลอดอาชาติศัตรู เป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สองที่ข้าขอให้ช่วยและเจ้าก็ปฏิเสธ จำเอาไว้ ข้าจะไม่มีวันลืมเลย เทวทัต จำเอาไว้ว่า ไม่ว่ายังไง เจ้าก็จะทำร้ายพุทธะไม่ได้
พุทธะ
พุทธะ
คารวะพุทธะ
คารวะพุทธะ
ท่านเดินไปในอากาศอันหนาวเหน็บ
ไม่มีเครื่องให้ความอบอุ่น
ความร้อนหรือเย็นไม่มีผลกับเรา
แปลกมากนะ เราไปที่อาสมถึงรู้ว่าท่านออกมาเพื่อบิณฑบาต โปรดรับนิมนต์ไปฉันเพลกับเราด้วยเถิด
ขอบใจมาก
เราต่างหากควรขอบคุณท่านเชิญ จำเอาไว้ว่า ไม่ว่ายังไง เจ้าก็ไม่มีทางทำลายพุทธะได้ <laughs> ยังไงเจ้าก็ต้องตายแน่สิทธัตถะ เจ้า อาจไม่ได้ถูกกำหนดให้ตาย ด้วยกริชของข้า แต่ช่างเถอะ เพราะธรรมชาติ มอบหมายให้ข้า เป็นคนส่งเจ้า ให้ตายไปจากโลกนี้
ทำไมเขาถึงลงไปแช่น้ำ ในอากาศเย็นแบบนี้เนี่ย
พราหมณ์ท่านนี้ลงไปอาบน้ำในตอนเช้า ตอนที่เขาลงไปอาบน้ำพอดีกับขาของเขา ไปเหยียบกบจนเละเข้าเขาก็เลยคิดว่าเขาทำบาปอันใหญ่หลวงตอนนี้เขาก็เลยล้างบาปด้วยการแช่น้ำหนึ่งร้อยแปดครั้ง
ฟังนะ ท่านตัวสั่นด้วยความหนาวแล้วหากทำแบบนี้ท่านจะป่วยเอาได้นะ
ท่านมุนี ข้าได้ทำบาป ร้ายแรงเอาไว้ แม่น้ำนี้เป็นสาขาของคงคา บาปของข้านั้น จะถูกชำระล้างออกไปได้
หากท่านล้างบาปของตนได้ ด้วยการลงแช่น้ำแล้วท่านจะมีมลทินจากการเอาขาเหยียบกบที่อยู่ในน้ำได้ยังไงกันเล่า หากท่านคิดว่าการแช่ในแม่น้ำจะช่วยชำระล้างบาปได้ งั้นสัตว์ที่อยู่ในแม่น้ำนี้ ปลาเต่า งูกบ ก็ต้องพากันหลุดพ้นหมดแล้วล่ะสิ
ท่านพูดได้ถูกต้องแล้ว
การแช่น้ำในแม่น้ำน่ะล้างบาปไม่ได้หรอก การจะล้างบาปท่านจะต้อง ปลุกจิตสำนึกให้ตื่น
ผู้ที่อธิบายความจริงให้เข้าใจได้ง่ายย่อมเป็นคนพิเศษแน่แท้ มหาบุรุษ ข้าทำตามกฎต่างๆอย่างมืดบอดมานานแล้ว แต่ท่าน ท่านช่วยเปิดตาของข้า
จงอย่าเชื่อ ในทุกสิ่งที่ ถูกเขียนเอาไว้ ทุกสิ่งที่ถูกสอนมา หรือถูกกล่าวย้ำมานาน จงตั้งข้อสงสัย จงเป็นตะเกียงให้กับตัวเอง
ท่านคือผู้ประเสริฐโดยแท้